สวัสดีครับผึ้งโพรงป่าหนองคายมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาเก็บรังผึ้งโพรงป่าอีกรังหนึ่งนะครับ รังนี้ก็น่าจะเป็น รังเกือบสุดท้ายแล้วนะครับ อีกรังหนึ่งก็จะเป็นรังสุดท้ายของฤดูกาลนี้ที่เราจะเก็บนะครับ เพราะว่าเราไว้มันเข้าประมาณ10กว่ากล่องนะครับ10กว่ารังนะครับ รังนี้ ประชากรผึ้งไม่ค่อยเยอะนะครับ เข้าได้ประมาณ2 เดือนกว่าๆไม่รู้ว่าจะมีน้ำหวานหรือเปล่า หรือจะมีเยอะมีน้อยเท่าไหร่ก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันเลยนะครับ เบาวิวเลยครับ โอ้โห หลังใหญ่มากครับ หลังใหญ่มากครับ มาดูครับผม หลังใหญ่จริงๆ2 เดือนกว่า เห็นไหมครับ2 เดือนกว่านะครับ ดูเทียบกับหน้าผมครับ โอ้ หลังนี้ ตัวผู้เยอะนะครับมีแต่ตัวผู้นะครับ โอ้อาจจะเป็นเพราะว่าตัวผู้เยอะนะครับมันก็เลย หาน้ำหวานไม่เก่งเหมือนผึ้งงานนะครับ สังเกตจะมีแต่ตัวผู้เยอะเลยนะครับเนี่ย โอ้ตัวผู้เยอะนะครับ ก้นดำๆนะครับ จะเป็นตัวผู้นะครับ ก้นละลายจะเป็นผึ้งงานนะครับ โอ้รังนี้ตัวผู้เยอะครับรังก็เลยไม่ใหญ่นะครับแปลว่าผึ้งงานไม่ค่อยขยันนะครับรังนี้เดี๋ยวเราจะเก็บกันเลยนะครับ รังนี้ก็อาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ โอ้ โอ้รังนี้มีแต่ตัวผู้นะครับ ก้นดำๆนะครับตัวผู้เยอะเลยนะครับเนี่ย โอ้ตัวเมียไม่ค่อยมีนะครับเอาตัวผึ้งงานไม่ค่อยมีนะครับ หัวน้ำหวานนะครับ <laughs> เห็นแล้วน่าสงสารครับ โอ้หัวน้ำหวานนะครับ แต่ปิดตาหมดนะครับแต่ว่าหัวน้ำหวานเล็กนะครับนิดเดียวนะครับ โอ้ย อันนี้เล็กมากนะครับ โอ้เล็กจริงๆ <laughs> โอ้ผึ้งงานเยอะนะครับมีแต่ตัวดำๆนะครับ โอ้ย มีแต่ผึ้งตัวผู้นะครับ รังก็เลยเล็ก ชากรผึ้งก็ไม่เยอะนะครับรังนี้ หัวน้ำหวานแต่ว่าหัวน้ำหวานก็ปิดตาดีอยู่นะครับ ปิดตาดีอยู่นะครับแต่ว่ามันเล็กนะครับหัวน้ำหวานนะครับ ผึ้งงานมีน้อยมีแต่ผึ้งตัวผู้นะครับจะเยอะนะครับ โอ้ตัวผู้เต็มเลยนะครับ สังเกตให้ดูครับผึ้งตัวผู้นะครับ ผึ้งตัวผู้จะก้นสีดำๆเห็นนะครับ สีดำๆจะเป็นตัวผู้นะครับ ส่วนก้นลายๆลายๆนี่จะเป็นผึ้งงานนะครับ ยังไม่เห็นนางพญานะครับ โอ้ผึ้งตัวผู้เยอะ น้ำหวานก็ ไม่น่าจะถึงขวดนะครับสำหรับรังนี้ โอ้โหหัวน้ำหวาน เล็กมาก โอ้ มีแต่ตัวผู้นะครับเนี่ยรังนี้นะ ตัวผู้เต็มเลย น้ำหวานก็เลยไม่มีนะครับ ตัวอ่อนก็ ไม่ค่อยมีนะครับ แต่หัวน้ำหวานแต่ว่าหัวน้ำหวานเล็กนะครับ โอ้ย ไม่เห็นนางพญานะครับ นางพญาไม่เห็นนะครับ ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่ารังนี้ <laughs> ตัวผู้เยอะนะครับมีแต่ตัวผู้ ตัวนางพญายังไม่เห็น ยังไม่เห็นนางพญานะครับ มีแต่ตัวผู้นะครับรังนี้ สุดท้ายครับ <laughs> ดูครับ โอ้โหน้ำหวานใหญ่มากครับผม โอ้ ได้ไม่น่าจะถึงขวดนะครับสำหรับรังนี้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บรังต่อไปนะครับ เป็นรังสุดท้ายของฤดูกาลนะครับ เป็นรังนี้นะครับ รังนี้เข้าหลังนะครับ ได้ประมาณเดือนกว่าเดือนกว่าไม่รู้ว่าจะมีน้ำหวาน หรือว่าจะรังเล็กเหมือน รังนี้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บต่อเลยนะครับ รังนี้ ที่มาสำรวจให้ดูรอบที่แล้วนะครับ ที่เราเก็บ มันมีประมาณ10กว่ารังนะครับ อาจจะประชากรผึ้งแถวนี้มันเยอะรังมันก็เลย เล็กนะครับ แต่ว่ารังอื่นๆก็หัวน้ำหวานเยอะนะครับ แต่รังนี้เล็กกว่าปกติหน่อย เดี๋ยวเรามาเก็บ รังนี้ต่อนะครับ ครับผม รังสุดท้ายของฤดูกาลนี้นะครับสำหรับผึ้งโพรงป่าหนองคายนะครับ วันนี้เป็นรังสุดท้ายนะครับ รังก่อนหน้ารังนู้นนะครับ นู้นนะครับ ได้ประมาณ ไม่ถึงครึ่งขวดนะครับ <laughs> ดูแล้วนะครับ มาดูรังนี้ครับรังสุดท้ายก็เข้าหลังนะครับเข้าหลังรังนู้นนะครับ แต่ก็มี ประชากรผึ้งงานเยอะอยู่นะครับ ก็น่าจะได้อยู่ จาก2 ขวดอยู่ขวด2 ขวดอยู่นะครับ ผมรังนี้นะครับเขาได้ประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ไม่เยอะนะครับเพิ่งเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาเก็บนะครับ นี้ผึ้งงาน เยอะอยู่นะครับ รังก็เลย มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 12 ถาดนะครับ12 ถาด12 วงโอ้13ครับ รังสวยนะครับรังนี้สวยอยู่ รูปร่างรังสวยนะครับ แล้วสโมเกอร์ไล่ก่อนนะครับ น้ำหวานสวยอยู่นะครับ เสียดายครับมันเข้าได้ไม่นานนะครับเข้าเดือนกว่า เราจะเก็บนะครับ หัวน้ำหวาน น้ำหวานไม่เรียง เป็นรูปทรงนะครับ หวานเล็กๆนะครับ น้ำหวานยังไม่เยอะนะครับสำหรับรังนี้เพราะว่าเพิ่งสร้างรังได้ไม่นานนะครับ สโมกเกอร์เราก็ควันไม่ค่อยมี น้ำหวานรังนี้ สร้างแปลกๆนะครับ <laughs> ไม่เป็นถาดเป็นรวงนะครับมันจะเชื่อมต่อกันนะครับรังนี้ หัวน้ำหวานก็สวยอยู่นะครับ น้ำหวานสวยอยู่ ยังไม่ปิดตาดีนะครับรังนี้นะครับ น้ำหวานสวยอยู่นะครับรังสุดท้ายของปี64นี้นะครับ น้ำหวานเชื่อมกันนะครับ เลยเก็บยากซะหน่อย น้ำหวานนะครับ หวานฉ่ำนะครับ หัวน้ำหวานรังนี้เชื่อมกันนะครับ กันเกือบหมดเลยนะครับ โอ้มีแมงนะครับ แมงอะไรไม่รู้นะครับ มาอยู่ครับ โอ้ไม่รู้ว่าเป็นศัตรูผึ้งหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะครับไม่เคยเห็น น่าจะเหมือนด้วงนะครับ รังนี้เป็นรังสุดท้ายนะครับ ของปี 64 นี้นะครับ หมดแล้วนะครับสำหรับรังผึ้งโพรงป่า หนองคายปี 64 นี้นะครับ รังนี้รังสุดท้ายแล้วนะครับ ไว้รอดูฤดูกาลหน้านะครับ ว่าเราจะ เก็บน้ำหวานได้ กี่รังนะครับ เราล่อผึ้งเข้าได้กี่รังนะครับ ปีหน้านะครับ ปีนี้ผึ้งของเราหลังจากเก็บไปแล้วก็ เหลือผึ้ง ที่อยู่ไม่หนี รังสองรังนะครับ ไม่เยอะนะครับ ปีหน้าต้องรอลุ้นครับว่าผึ้งจะเข้ารังของเราหรือเปล่านะครับ น้ำหวานสวยอยู่นะครับ แต่ว่า อาจจะเพราะ อายุยังไม่นานนะครับ เดือนกว่าๆนะครับ เราก็เลยเก็บนะครับ ถ้าจะไปเก็บปีหน้าก็ เสียดายนะครับ ก็เลยเก็บซะเลยนะครับ หัวน้ำหวานก็เลยยังไม่ ใหญ่มากนะครับ แต่ก็พอมีอยู่นะครับรังนี้ เราไม่ได้ใส่ระบบคอนนะครับ เราเลี้ยงแบบธรรมชาติเลยนะครับ ให้มันอยู่แบบธรรมชาตินะครับ เป็นผึ้งธรรมชาติแน่นอนนะครับสำหรับของเรานะครับ น้ำผึ้งแท้ 100% นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ปีหน้าก็ รอติดตามนะครับ ฝากติดตามนะครับ ปีหน้าปี65นะครับ ว่าเราจะ เก็บน้ำหวานได้เยอะหรือเปล่านะครับ สำหรับปีนี้รังนี้ก็ รังสุดท้ายนะครับ ผึ้งโพรงป่านะครับ ที่เราได้ล่อไว้นะครับรังนี้รังสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวอ่อนอยู่นะครับ โอเคครับ เราจะเก็บรังนี้ให้เสร็จนะครับ ก็รังนี้ก็ อาจจะได้ประมาณขวด2ขวดนะครับขวด2ขวดอยู่ ฝากติดตามนะครับ ช่องผึ้งโพรงป่าหนองคายนะครับ ฤดูกาลนี้ของเราก็ เสร็จสิ้นแล้วนะครับสำหรับการเก็บน้ำผึ้งนะครับ ถ้า ใครนะครับสนใจก็ ฝากติดตามนะครับ ช่องผึ้งโพรงป่าหนองคายฤดูกาลหน้านะครับ ปี65เดี๋ยวเราจะพามาเก็บ น้ำหวานจากผึ้งโพรงป่าเหมือนเดิมนะครับ สำหรับฤดูกาลนี้ ก็ทิ้งไว้รังนี้เป็นรังสุดท้ายนะครับ สวัสดีครับ